Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพรามโมโมเดลหรืออื่นอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจะนำมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทยโดยในวันนี้ก็ผมก็จะเป็นแนวทางการจัด deck ของ clan Gold Paladin สาย Grand Ezel Scissors นั่นเองนะครับผม Grand Ezel Scissors นั้นเนี่ยเป็นสายที่เรียกได้ว่าเสริมความเป็นเอเซลให้มากขึ้นเพียงแต่ว่าเขาจะไม่ใช่ร่าง Cross Ride ของเอเซลนะครับผมยังไงร่าง Cross Ride ของเอเซลก็ยังเป็นพัฒนาเอเซลอยู่เพียงแต่ว่าเอเซลซิเซอร์นั้นเนี่ยจะเป็นร่างที่เหมือนกับว่าไล่ได้พลังเรื่องของการสู้กับลิงโจ๊กเกอร์มาแทนคือเขามีความสามารถในการ unlock หรือคือปลดล็อกการ์ดทุกใบในสนามนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่ามีความน่ากลัวมากเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าตอนที่เอเซลซิเซอร์ออกมาเนี่ยแกรนดิออสมันยังไม่มาถ้าเกิดแกรนดิออสมาแล้วก็ต้องเอาอันเฟดโมนาดไปสู้ถึงจะสวนรับสนุนนั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าแกรนอาซิเซอร์เนี่ยแกรนเอเซลซิเซอร์เนี่ยก็มีความเก่งกาจในแบบฉบับของตัวเองเหมือนกันก็คือปั๊มพลังแล้วก็บวก cri ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการเล่นพูดยังไงเดียยืนก็ตีธรรมดาก็แรงแล้วเพราะว่ามันจะบวก หนึ่งพัน ตามจำนวน rear guard ใช่ไหมครับแถมถ้าเกิดกด skill อีก พลังนี่พุ่งแน่นอนเพียงแต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขยุ่งยากนิดนึงตรงที่ว่าต้อง rear เต็มสนามดังนั้นจึงต้องจัด deck ให้ support อ่าแกรนเอเซลแบบสุดขีดนั่นเองนะครับผมถ้าอยากจะรู้แล้วเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปดูกันคงต้องขอย้ำเหมือนทุกทีนะครับผมว่านี่เป็นเพียงแค่แนวทางการจัด deck เท่านั้นเนื่องจากการจัด deck เนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกดังนั้นไม่จำเป็นต้องจัดตามนะครับผมใครที่ไม่ชอบตรงไหนสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยแล้วก็ไม่ได้กล้าบอกได้ว่านี่เป็น deck ที่แกร่งที่สุดนั่นเองเพียงแต่ว่าพยายามจัดให้เป็นสไตล์ของพี่ชินนั่นเองนะครับผมโอเคไปดูกันเลยดีกว่าพี่ชินใส่อะไรมาในอ่า Gold Paladin สายเอเซลซิเซอร์บ้าง เริ่มที่ตัวเริ่มก่อนนะครับผมตัวเริ่มขอใช้เป็นผู้ส่งสารแห่งสายลมฤดูใบไม้ผลิซึ่งออกจากเก่านิดนึงแต่ว่ายังเก่งกาจอยู่นะครับผมทำไมถึงใส่ตัวนี้มานั่นก็เพราะว่าสายแกนเอเซลเนี่ยมีเงื่อนไข limit แบบง่ายๆคือต้องมี rear guard ครบห้าใบถึงจะแสดงประสิทธิภาพที่สูงสุดดังนั้นพี่ชินจึงขอเลือกวิธีใดก็ตามที่หรือเลือก unit ใดก็ตามที่มันช่วยให้เติมสนามได้ไวนั่นเองนะครับผมจึงเป็นที่มาของการเลือกใช้ตัวนี้นั่นเองเพราะว่าความสามารถของเขาค่อนข้างดีนิดนึงในการเลือกแล้วก็ปูบอร์ดนั่นเองนะครับผม อย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเป็น Gold Paladin สายเก่าเนี่ยมันจะเน้นเปิด top และล่างลงมา ซึ่งทำให้บางทีมีปัญหานะครับผมมันแบบมันบอร์ดจะไม่ค่อยดีนิดนึง แต่ตัวนี้มันเปิดสามล่างเข้ามาค่อนข้างจะโอเคมากกว่า trigger บ้าง trigger จะใส่ draw มาสี่ใบนะครับผมเอาไว้เร่งจั่วหา พี จี ยุคนี้ไม่มี พี จี นี่ลำบากมากนะครับผม cri แปดใบนะครับผมอ่า cri แปดใบ ต้องใส่ Flame of Victory ด้วยเพราะมีความสามารถในการเติม soul และปั๊มพลังนั่นเอง สุดท้ายก็มี heal สี่ใบนั่นเองนะครับผมนี่คือเกรดศูนย์ที่ใส่มาทั้งหมดนั่นเองจ้า ต่อมาที่เกรดหนึ่งนะครับผม ก็จะขอใส่นี่เลย ผู้ใช้ขวานศักดิ์สิทธิ์นิวเอแอบเก่านิดนึงเหมือนกันนะครับผมหายากแล้วด้วย แต่เป็นตัวที่ดีมากใช้เล่น combo กับหลายๆตัวได้นะครับผมในการขู่ตี hit van คว่ำหนึ่งเรียกพวกฟรีหนึ่งใบ ซึ่งในความคิดพี่ชินตอนนี้คว่ำหนึ่งและเรียกพวกฟรีเนี่ยถือว่าเป็นค่าคอร์สที่ถูกมาก แถมเราต้องการตัวฟรีเยอะๆอยู่แล้วให้แกนเอเซลเนี่ยเปิดปลด limit break แล้วแบบรุนแรงที่สุดดังนั้น ต้องหาทางตัวอะไรก็ได้ให้เติมสนามไว้ก่อน จึงเป็นที่มาของการใส่นะครับผมใส่อัศวินผู้เพียบพร้อมแกรเลตนะครับผมใส่มาสองใบอ่าก็ไม่มีอะไรมากใส่มาปั๊มพลังเฉยๆนะครับผม ใส่พี่สิงโตของเรากับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แฝดไวท์ไลออนนะครับผมตัวนี้มาช่วยเร่งให้เรากด limit break ได้ไวขึ้น คิดดูสิครับว่าถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่แบบว่ายังแบบยังไม่ทันระวังเนื้อระวังตัวการยังมีเงินน้อยอยู่อยู่ๆเรากด limit break ไวขึ้นมาอย่างเงี้ยเจอเจอสองคีเข้าไปก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมหรือบางทีอาจจะกาดไม่ไหวโดนคีจาก skill โดนคีจาก trigger ชนะไปเลยก็มีเหมือนกันดังนั้นเนี่ยสายนี้เนี่ยจะเป็นสายที่เน้นปิดเกมให้ไวนะครับผมสุดท้ายก็ พี จี จ้าใส่สี่ใบแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเคนี่จะเป็นเกรดหนึ่งที่ใส่มาทั้งหมดจ้า เกรดสองบ้างนะครับผมก็จะใส่อ่ะสี่ใบนี้ก่อนเลยจ้าเอชะ กับนักธนูศักดิ์สิทธิ์วิเวียนแน่นอนครับผมว่าใส่มาเหมือนกับนิโมเอะตรงที่ว่าเขาขู่ในการเรียกเรียวฟรีมากยิ่งในช่วงต้นเกมแล้วก็เรียกฟรีได้แบบคุ้มจริงๆนะครับผมใบนี้เป็นตัวที่ดีจริงๆจึงใส่มาสี่ใบ แล้วก็จะมีอ่า ล็อบเอียชูเตอร์นะครับผมกระต่ายแล้วนั่นเองใส่อีกสี่ใบเหมือนกันโดนเรียกเข้ามาจากกองเดี๋ยวทิ้งหนึ่งเรียกพวกอีกต่ออีกแล้วมันข้อดีตรงที่ว่ามันเปิดสามใบแล้วแบบเอ้ยมันเลือกได้ว่าจะเอาตัวไหนเข้ามาทำให้บอร์ดเราไม่ค่อยพังมากนะครับผมจัดบอร์ดได้ง่ายขึ้นนั่นเองจึงเป็นที่มาของการใส่นะครับผม แล้วก็จะมีอ่าจอมเวทมนต์แห่งภัยพิบัติทริปนะครับผมก็ใส่มาตีฮิตหงาย damage นั่นเองเพราะว่าอย่างที่บอกคือสายนี้เนี่ยกิน counter blast เยอะมากไม่จะเป็นวิเวียนก็ใช้ตัวเริ่มก็ใช้ในแกนในเซลจะใช้อีกนะครับผมดังนั้นขอใส่ตัวหงาย damage มาช่วยดีกว่าจะได้ช่วยของการหงาย damage ให้ดีนั่นเอง และสุดท้ายเกรดสามนะครับผมอ่ะก็จะขอใส่นะครับผมอ่ะ Grand Ezel Scissors ใส่มาสี่ใบในเรื่องของการปิดเกมอย่างเท่ๆนั่นเองนะผมเป็นเอกตัวเอกตัวเอกของ deck ด้วยและรวมถึงเกรดสามตัวบุกอีกใบหนึ่งเหมือนกันนั่นก็คือเพลินอลนั่นเองนะครับผมโอ้ ไม่ได้เห็นเพลินอร์มาตั้งนานแล้วดีใจนะครับผมไปขุดมาแบบขุดมาลึกมาก เพราะว่าทำไมถึงใส่เพลินอร์อ่ะอธิบายก่อน อย่างที่บอกคือสาย Grand Ezel เนี่ยพี่ชินลองมาหลายสายแล้วมันจะเป็นสายแบบใส่ตัวจำลอง damage เยอะๆ ใส่เอเซลใส่พัตติน่าใส่ break ride ลองมาหลายแบบมากนะครับผมสุดสุดท้ายถูกใจแบบนี้มากที่สุด เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นสายที่มีเกมบุกไวมากจริงๆ ในช่วงต้นเกมเกรดหนึ่งเกรดสองเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสเพลินอร์โดดลงมานี่ตีกดฝั่งตรงข้ามได้เยอะมากนะครับผม แถมพอในช่วงกลางเกมเปลี่ยนเป็น ride เป็น Grand Ezel Scissors กดไม้ตายบวกคีอีกฝั่งตรงข้ามแทบจะกาดไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าเรา full board ไวมากแถมมันมือเราก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะเล่นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวสอนให้ดูดีกว่านะครับผมว่าเล่นแนวไหน ก็ดื้อเลยตัวเริ่มจ้ะอ่ะ นี่จะเป็นตัวเริ่มที่เราใช้นะครับผมแล้วก็ ride ปกติได้เลยอ่า ride ปกติได้เลย ถ้าเกิด ride วิเวียนเป็นอ่า ride เป็นนิเวกก่อนแล้วก็เป็นวิเวียนจะดีมาก ถ้าเกิดเราเริ่มก่อนหรือหลังไม่เป็นไรแล้วก็ตีไปก่อนนะครับผมอ่าตีไปก่อนณจุดจุดนี้เนี่ยมันจะมีช่วงที่แบบว่าเฮ้ยเล่นบางทีแบบเราไม่มีเกรดสามหรือเกรดสอง ride ต่อแน่ๆไม่เป็นไรนะครับผมตราบใดที่เราเป็นนิมูเอะอยู่หรือเป็นวิเวียนอยู่เนี่ยถ้าเกิดเรามีโอกาสโชคดีเปิดเจอเพลินอร์เราจะโดดเข้ามาข้ามเกรดได้เลย ซึ่งตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยอยู่แล้วขอแค่ฝั่งข้ามเป็นเกรดสองขึ้นไปก็พอ แต่ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับผมที่เหลือก็เล่นตามปกติ จังหวะที่ ride เป็นเกรดสองเป็นวิเวียนดีที่สุด และควรต้องมีสักสอง damage ด้วยนะครับผมจะได้เกิดความมันเกิดขึ้น จากนั้นก็โอเคบางทีพี่ชินก็ชอบจะลงอ่านิมุเอะไว้ข้างหนึ่งนะครับผมเป็นการขู่ว่าการ van ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอ rear ซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้อ่ะตีไปเลยนะครับผมหมื่นสี่นั่นเองแน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเลือกสองอย่างคือการ์ดหรือไม่การ์ดถ้าฝั่งตรงข้ามมือดีมีแต่เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามไม่มีมึงไม่มีหนึ่งหมื่นไว้การ์ดเลยสมมติก็จะปล่อย ถ้าปล่อยปุ๊บ skill ทำงานอ่ะวิเวียนก่อนคว่ำหนึ่งนะครับผมอ่ะเรียกฟรีหนึ่งใบก็อาจจะพวกโชคพวกชอบลากใน trigger อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเนาะสมมติลากใน พี จี แล้วกันก็ไม่เป็นไร ใช้ skill ของอ่าตัวเริ่มได้อีกนะครับผมคว่ำหนึ่งอ่าเข้า soul เปิดสามใบ ซึ่งถ้าตรงนี้คุณดวงดีจริง คุณจะได้เพลินอร์มาเล่นต่อนะครับผมก็เปิดสามใบอาจจะเจอเพลินอร์หรือถ้าเกิดไม่เจอ บางทีก็จะเจอกระต่าย ซึ่งถ้าเกิดเจอกระต่ายนี่ก็สบายมากครับผมลงมาอ่า rest ไว้ก่อนอ่าที่เหลือก็เก็บเข้ากองใบทิ้งหนึ่งแล้วก็เปิดอีกสามใบคราวนี้มันน่าจะเจอเพลินอร์แล้วแต่ถ้าเกิดไม่เจออีกก็ไม่เป็นไรหาตัวมาเล่นต่อมาวางต่อบูดีๆแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดเจอเพลินอร์โดดซ้ำได้เลย ซึ่งณจุดๆนี้เนี่ยเราจะคุ้มมือมากนะครับผมแบบมือแทบไม่ลดเลยอะแล้วก็เอาเพลินอร์ตีต่อ คราวนี้ก็ได้อีกสองไดซึ่งมือจะเติมละง่ายๆเลย แล้วที่เหลือก็ได้ trigger อะไรก็แจกข้างนี้แล้วตีตามปกตินะครับผม คือถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามแผนมันจะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดไม่เป็นไม่เป็นก็ไม่เป็นไรฝ่ายตรงข้ามการ์ด van อยู่อะไรเงี้ยเราเอานิ้วเอตีอีกสักทีหนึ่งเอาให้ฮิตแล้วก็ลากไม่ว่าอาจจะเกิด loop เหมือนเมื่อกี้ได้เหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือพยายามทำให้เกิดการขู่สองครั้งสองเลนว่าเอ้ย van ก็มีเดี๋ยว rear ก็มีนะหรือเอาจากการท่าไหนละกัน แต่สุดท้ายถ้าเกิดการปล่อยฟรีสักอันหนึ่งงานยังไงเราก็คุมละ ทีนี้เราก็แค่นี้แค่นี้เรียวเราก็เริ่มจะเต็มสนามนะครับผมแล้วก็เล่นต่อไปเลย ถ้าเกิดมีโอกาสก็อย่าลืมเปลี่ยน van เป็นแกรนเอเซลนะผมในช่วงที่แบบเอ้ยเรา damage แบบมีใกล้กันจะสี่ละและยิ่งเรามีสิงโตอีกนะครับผมเราก็ลงสิงโตมาเลย อ่า แล้วก็จะอ่าสมมุติว่าตรงตรงนี้มีมีหงายสอง damage สมมุตินะ แล้วก็ลงสิงโตมาคว่ำจำลอง damage soul charge แล้วก็กด limit break ของแกนเซลซ้ำไปก็ได้นะครับผม เป็นการต่อสู้ที่แบบว่าอูบุกได้ถี่จริงๆ ถี่มาก เพราะสังเกตคือตั้งแต่ช่วงเกรดสองเราจะบุกแบบบุกกระหน่ำไปเลย แล้วพอเราลงมาเป็นเกรดสามกด limit break ของแกนเซลอะไรอย่างงี้อีก โอ้โห มันบวกหมื่นบวกคินะครับผม ข้างๆตีเบาช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยค่อยเสพค่อยๆเปลี่ยนบอร์ดเอาก็ได้ หรือถ้าเกิดไม่รีบเนี่ยจะเอาเพลินอร์เนี่ยเก็บบอร์ดก่อนก็ได้ เพราะมันจะมีบางช่วงที่แบบว่าบอร์ดมันเละอย่างเงี้ย อย่างตอนนี้ถามว่าบอร์ดเละไหมก็แอบเละเหมือนกันเนาะ พี่ชินก็จะลงสิงโตมาคว่ำหนึ่งจำลอง damage นะครับผม แล้วก็เอาข้างที่บอร์ดมันเละก็ตีไปก่อนนะ อ่า ตีไปก่อนหรือตีให้หมดเลยก็ได้ถ้าเกิดอยากจะเคลียร์บอร์ดจริงๆ แล้วค่อยเพลินอร์ตีนะครับผมจังหวะนี้เนี่ยเราก็สามารถเก็บตัวที่ไม่ใช้ไปได้เช่นแบบเก็บคู่นี้ไปได้ เก็บไว้ใต้กองนะครับผมปั๊มพลังแล้วก็ตีตามปกติ แล้วเดี๋ยวค่อยปูบอร์ดใหม่ turn หน้าก็ได้เหมือนกัน นี่เป็นอีกประเด็นที่ใส่เพลินอร์มา เพราะเพลินอร์นี่มันช่วยเคลียร์บอร์ดได้นะครับผม โดยแบบไม่เสียค่า cost หรือว่ามันมันได้ผลประโยชน์มากที่สุดอะดังนั้นก็เลยเอาเพลินอร์มาช่วยในการเล่นนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นอีก deck หนึ่งนะครับผมที่มีความสนุกแล้วก็บุกถี่มากกับ deck สไตล์พี่ชิน Gold Paladin สาย Grand Ezel Scissors กับเพลินอร์นั่นเอง สรุปนะครับผมในช่วงต้นเกมเราจะเร่งบุกด้วยการใช้วิเวียน combo กับตัวเริ่มเป็นหลักนะครับผมกดดันฝ่ายตรงข้ามว่าถ้าเกิดไม่การ์ดโดนเรียกพวกแน่ๆ แต่ถ้าเกิดปล่อยขึ้นมาก็จะได้ฟรีประมาณ สอง ตัวนะครับผมนี่ หนึ่ง ใบ นี่เก็บเข้า soul ล่างไปอีกหนึ่งซึ่งถ้าเกิดโชคดีเป็นเพลินอร์มันจะเป็นการบุกที่ต่อเนื่องมากนะครับผมแบบบุกรัวๆไปเลย และในช่วงกลางเกมก็อย่าลืม ride เปลี่ยนเป็นอ่ะแกลนเอเซลมาปิดเกมนะครับผม อย่าลืมว่าถ้าเกิดอ่า damage มีไม่พอ counter blast ไม่พอเราสามารถใช้ทริปในเรื่องของการช่วยหงาย damage ได้ ถ้าเกิด soul ไม่พอเรามีไวเลออนในการช่วย soul charge นะครับผม รวมถึงเรามีเฟรมวิกตอรี่ที่ช่วยเติม soul ได้เหมือนกัน ยัดเข้า soul ไปแจกพลังข้างหนึ่งได้ด้วย แถมได้ soul เพิ่มอีก แค่นี้เงื่อนไขก็เพียงพอในการใช้แล้วนั่นเอง ปกติแล้วเนี่ย บุกให้ไวนะครับผม ถ้าเกิดแกนเนเซลเนี่ยกด limit break ไปสักสอง turn ติดแล้วเอาชนะไม่ได้เราจะเริ่มลำบากแล้ว เพราะว่า counter blast เรามีจำกัดนะครับผมดังนั้นเนี่ยช่วงต้นเกมต้องบุกให้แรงไว้ก่อน อีกทั้งถ้าเกิดเราปูบอร์ดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมือเราจะเริ่มเยอะในช่วงประมาณสักเกรดสามเพราะว่าเราแทบไม่ต้องลงละบอร์ดเรา full แล้วนั่นเอง ต่อให้โดนพวกอาเทมเพลบนล้างบอร์ดไปเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเราก็ลงใหม่ได้นะครับผมบนมือเราจะเยอะมากๆนั่นเองดังนั้นโดยรวมจะเป็นสายที่บุกไวมือหนานะครับผมแล้วก็เท่นั่นเองดอกเพลินอร์มาได้นี่เท่มากนะครับผมจะมีจุดอ่อนอย่างเดียวก็คืออย่าลืมว่าเพลินอร์เนี่ยยืนแค่หมื่นเดียวนะโดนต่อ สองหมื่น มานี่จุกนะครับผมดังนั้นก็ระวังตัวไว้นิดนึงนะครับสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คนต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อตอนหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย